คุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับกับคุณหนุ่มอ่ะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ
แต่ว่าคุณฟิล์มได้ขอโทษบอกว่ามีการเอาชื่อพี่หนุ่มเนี่ยไปแอบอ้างจริงๆ
ก็ขอโทษนะครับก็บางทีพูดแล้วมันเลยเถิดล้ำเส้นไปนะครับเลยเถิดล้ำเส้นไปก็ขอโทษขอโพยกัน นะครับจริงๆเนี่ยถ้าผมเป็นพี่หนุ่มนะผมก็โอเคก็ให้อภัยน้องได้เลย ผมเป็นพี่หนุ่มนะครับผมก็ให้อภัยน้องได้
ป๋องรักที่สุด
โอเค อันนี้
ป๋องเอาชื่อกูไปอ้างได้เลย
<laughs> อันนี้สนิทที่สุด
สนิทที่สุด
ค่ะ
ใครเป็นน้องผมครับอาจารย์
อืม
ฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่น้องผมนะฮะ คือเป็นแค่คนรู้จักแล้วก็ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้สนิทอาจารย์จะมาขี้ตู่พูดอย่างนี้กับผมไม่ได้นะผมก็เคารพนับถืออาจารย์นะ เพราะฉะนั้นเวลาไปพูดกับสื่อเนี่ยเดี๋ยวสื่อจะเข้าใจผิดว่ากรรชัยสนิทกับฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่นะครับ ถ้ามีความคุ้นเคยก็ไม่ได้คุ้นเคยกันด้วย แต่คุ้นเคยเนี่ยอย่างนายณภัทรนี่คุ้นเคยบิวกิ้นนี่คุ้นเคยโอ๊ตปราโมทย์อย่างเงี้ยคนคุ้นเคยผมนะฮะกราฟอย่างเงี้ยคุ้นเคยเรา